คันไม้คันมืออีกแล้วเหลือ2ซองอยู่ในกล่องนะครับ จัดไปเลยนะครับเพื่อนๆนะอัคคีสีคราม2ซองนะครับ มาตามล่าหาเมการิซาดอนกันดีกว่านะครับไปเปิดมาเลยนะจ๊ะแหม มา เอาลุยนะครับเพื่อนๆนะเจ้าหนูพ่นไฟนะครับแบบสอบถามนะฮะอูริมู พาโม วารุวิวแล้วก็การ์ดอามาแล้วเย่เมกาซาเมฮาเดอร์นะครับเพื่อนๆโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะมาต่อที่ซองที่2นะครับเพื่อนๆนะไปลุยกันเลยนะครับ ริซาดอนจงมานะไปวันเดอร์แพดนะครับ พันวันโกรสนะครับ มิคิวแล้วก็เป็นอะไร การ์ดสวยๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเอ่ยลิ เฮ้ยอามาโอ้โห เมการิซาดอนมาจนได้นะครับเพื่อนๆนะแต่มาแบบอาอุ้ยไม่เป็นไรนะก็ถือว่าริซาดอนมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ2ซองได้ RR 2ใบนะเพื่อนๆนะอยู่ในก้นกล่องนะ <laughs> โอเคจอมเกลือไปจัดมานะเพื่อนๆเปิดได้อะไรมาบ้างนะฮะเม้นมาบอกพูดคุยกันได้นะครับ Subscribe ให้จอมเกลือด้วยนะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ